เพิ่นบอกว่างวดสิมา เอามาเล่นมาฟ้อนให้เพิ่นเบิ่งอีกเด้อลูกเด้อ แบบนี้จังว่าฟ้อนว่าลำเนาะ ที่เอามาเล่นมาตีตึงๆ ต่างๆ บ่มีหยังสิม่วนสิงัน ที่นี่พ่อก็เลยบอกว่าสั่งให้หยุดให้หนีไปซะ มาแบบนี้อยากให้เล่นให้เบิ่งฮอดบ่าย 3 ก็บ่เบื่อเด้ ที่นี่ขอให้เพิ่นฟ้อนให้เพิ่นเบิ่งอีกแหน่จักรอบลูก ได้บ่ ฟ้อนให้เพิ่นเบิ่งอีกเบิ่งแหน่จักรอบจักเพลง ที่นี่ขอเอายามาแล้ว เอายามาให้เพิ่น เอาฟ้อนให้เพิ่นเบิ่งแหน่ บอกว่าเอามาสามม้วน สามม้วนกอกเดียวแกแด
ปู่เราอยากสูบสามม้วนเด้ ค่อยถืกใจเรา ม้วนเดียวบ่อิ่มท้อง
เบิ่งให้มันดีๆ พอ งวดนี้ลูกเต้าเหล่าหลาน พร้อมทั้งผู้ข้าเอง ลูกเต้าเหล่าหลานก็ได้เสียทรัพย์สินเงินทองไปก็หลายพอสมควร งวดนี้ขอให้ลูกเต้าเหล่าหลานได้เอาคืนมา ให้เพิ่นได้กินได้ใช้ได้มาจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวเด้อพ่อ ถ้าหากว่าสิ่งใดที่ลูกเต้าเหล่าหลานพร้อมทั้งผู้ข้าเองได้เฮ็ดหยังผิดพลาดไปหรือว่าล่วงเกินไปสิ่งใดก็ดี ผู้ข้าเองก็ขอโทษขออภัย ขออโหสิให้แก่ผู้ข้า
ฝนสิตกนำเด้อบัด
อ้าว อย่าสูบนิมนต์ครับ
เอ้ยงามเนาะ โอ้แม่นแท้แล้วเพิ่นมักจังซี่ งวดนี้เข้าล้านเปอร์เซ็นต์แล้วเพิ่นมักเนาะ โอ้ สี่ สี่ สาม สี่ สี่แล้วนะคะ สี่ หก หกนะคะ 6 นะคะ อันนี้ 6 นะคะ 3 3 นะคะ 463 นะคะ อันนี้คืออะไรเนาะนี่เนาะ 4 4 แล้วก็ 6 นะคะ 3 463 นะคะ
เอาฟ้อนให้เพิ่นตัวนี้แน่ลูกฟ้อนให้เพิ่นตัวนี้แน่ไว้ สุขใจ คุณพ่อขอนำเด้อ ขอนำเพิ่น
4 8 ล่าง 8 แล้วแต่ผู้ใดจะเห็นเด้อค่ะทุกคน 4 อันนี้คือครั้งแรกนี่ยกมือ 4 นะคะ 4 แล้วก็ 8 นะคะ 8 ล่างนะคะ 48 ล่างนะคะ เรามักนางรำแห้งค่ะ 4 6 นะคะ อันนี้คือ 3 ตัวบนนะคะ 4 6 แล้วก็ 8 นะคะ 4 6 นะคะ 3 ตัวบนข้างล่าง 48 นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะมองเป็นตัวไหนนะคะ สาธุเด้อปู่เด้อ ให้ลูกหลานให้ FC ได้โชคได้ลาภนำเด้อ สาธุ
ที่นี่งวดที่มาเด้อลูกเด้อ งวดที่มาเล่นมาล่ำให้พอเบิ่งตลอดไปเด้อ ม่วนโอ้ยพ่ออยากให้เล่นเบิ่งอีกเนี่ยอยู่ดอกลูก ถือกอกถือใจ ที่นี่มื้อนี้คือลูกเต้าเล่าหลานได้มาเด้อ ก็คงสิเข้าอกเข้าใจเนาะ เบิ่งกันเอาให้ดีเบิ่งกันเอาให้ได้ทุกคนเด้อ
4 6
3
8
8
บ่แม่น
เหลือ3
4 6 3
3หอบเอา 4
ล่าง 8 48 ล่าง
48ล่าง
เป็นไง
44
44ลูก
44บ่
44
44 ล่าง 44 ล่าง
แนนแนนออกมาแนน
กระดาษ
ที่นี่ก็คือสิเข้าอกเข้าใจอีพอ
ออกมาแนน
ที่นี่ลูกเต้าเล่าหลานทุกคน ที่มาเมื่อนี้ก็คือสิเข้าอกเข้าใจเนาะ ถ้าหากวันเป็นจริงขึ้นมา ซอยกันเนี่ยเด้อปู่เพิ่นบอกว่า
เขียน
บ่ได้ขอหยังหลาย
คือบ่เขียนวันที่ไว้เนี่ย เขียนวันที่ไว้อยู่
เขียนวันที่ให้เพื่อนแน่ติล่ะ
เขียนวันที่เนี่ย
น้องแน่นเขียนวันที่ให้เพื่อนแน่ลูก
น้องแนน
เขียนวันที่
เขียน1 16 16 กก 16 กค 67
ปูเอาแม่นๆเด้อปูเด้อ
ที่นี่คือสิเข้าอกเข้าใจเนาะลูกเต้าเล่าหลาน ที่มามื้อนี้ก็ให้เบิ่งกันเอา เพิ่นปู่บอกว่าเลขเนี่ยมันบ่ได้หนีไปไสวนเวียนอยู่หม่องเก่า หมุนไปหมุนมาอยู่นี่เด้อ ฟังเอาให้ดีเด้อถ้าบ่เข้าอกเข้าใจเพิ่นบอกว่า4 6 3ได้ยินบ่ 4 6 3
ได้ยินแล้ว
463
โพ่นปีนบ่ล่ะปู
3
โพ่นสิปีนคือเก่าบ่
ก็ระวังกลับเอาลูกกลับเอา คนเฮาไปก็ต้องกลับเด้อ น่าเฮ็ดจังใดบ่กลับมาหม่องอยู่หม่องเซาสิ
สาธุ
อ่า
กลับไปทางใด
อ่า
ที่นี่ก็คือสิเข้าอกเข้าใจเนาะ ที่มามื้อนี้ก็หลายหน้าหลายตาพอสมควรปู่เพิ่นบอกว่าถืกอกถืกใจ ขอบ น้ำอกน้ำใจหลายๆที่ลูกเต้าเล่าหลานได้มาเล่นมาล่ำให้เบิ่งเพิ่นบอกว่าเพิ่นถืกใจเด้อ ถ้าเล่นก็คือสิเล่นแนวนี้ฟ้อนแนวนี้ให้ปู่เบิ่ง
จ้า
ปู่มักหลายมักแฮง อยากเล่นอยากล่ำนำ แต่ว่าก็ขาแข้งขากะบ่ดีคือเป็นเขาอาศัยร่างเพิ่นเด้อ ก็คือบ่บังคับ ปกติแล้วปู่อยากฟ้อนอยากล่ำนำโลก งวดที่มาเล่นมาล่ำให้เบิ่งอีกเด้อ
จ้า
สิเติมให้อีกจัก400อยู่
<laughs> ปู่มักคักเนาะ
ที่นี่ก็คือ ลูกเต้าเหล่าหลานทั้งเพิ่นมาเล่นมาล่ำก็คือสิได้ยุติได้ปู่ ที่นี่พร้อมทั้ง ของอยู่ของกินบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งผลหมากรากไม้ลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นได้จัดได้แต่งมาให้ ก็คือสิถูกอกถูกใจ ที่นี่ผู้ข้าเอง ก็จะได้ขอคืนร่างให้แก่ผู้ข้าเบิ่งอีพอ เขียนเอาโลดเพิ่นให้แล้วสิมาให้เขียนอีหยัง
เขียนเลย
เห็นเลยลูก
364
463
<laughs>
เอา463ตัวใหญ่ๆเลยตัวใหญ่
จะแม่นเนาะ
463
ที่นี่ก็สิได้ อิ่มแล้วก็ลูกเต้าเหล่าหลานก็สิได้
ค่ะเดี๋ยวรอสรุป เลขอีกทีจาก
ตื้มให้
เขียนนะคะ
ตื้มให้400
เอา
มี48มันบ่พ่วงกันไหม
แมนอยู่
เอากลับเอาและละ ค่ะได้ละพ่อ
ผู้ชมเนาะนะครับนี่ก็เป็น พิธีบวงสรวงนะครับ
สรุปนะคะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะคะ 463 แล้วก็กันไว้นะคะ 4844 แล้วก็ 400 นะคะ
ว่าที่เติมอีก400กับ400นี่เพิ่นบอกว่าที่เติมให้ นางรำเนาะนะครับนางรำเนาะ
นะ อันนี้คือ400นี่คือเพิ่นตืมให้นั่งล่ำเด้อค่ะ อันนี้ก็เฮากำลังลองไปเสี่ยงเบิ่งนะคะสำหรับช่องหวยแม่นในถิ่นเกิดนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะสำหรับ ช่องหวยแม่นในถิ่นเกิดต้องขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ